สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Biz Connect ประจำวันพุธนะครับ อยู่กับผมวุฒินันท์ นาฮิม และแน่นอนผมพาช่วงหนึ่งมาติดตามด้วย นั่นก็คือช่วงของเปิดหน้าจอ วันนี้ภารกิจของเปิดหน้าจอที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรม ไอ ที เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ แต่เดิมแล้วผมเคยนำเรื่องของโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์ จอสมาร์ทโฟน จอทีวี จอ iPad แท็บเล็ต และก็อันต่ออามิเอ่ออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ผมจะนำนวัตกรรมที่เป็นแนวคิดของเอ่อหลายคนนะครับที่อยู่ในบรรดาภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งตอนนี้เขามีนิทรรศการในการจัดเผยแพร่ รวมทั้งอบรม แล้วก็เชิญบรรดากูรูเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้านี่แหละครับ มาพูดถึงการประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมไอเดียแนวคิด ไอ ที แบบใหม่ๆ ที่แน่นอนว่าจะช่วยลดต้นทุนทางด้านอุตสาหกรรมโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ได้มากเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้บรรดาผู้ชมเองนะครับ หรือบรรดาบ้านเราเนี่ยฮะก็จะนำนวัตกรรม ไอ ที นี้มาใช้ได้เพียงแค่มีไอเดียแบบนี้ก็สามารถที่จะส่งไปหาเขาได้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงอย่าพลาดช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมจะไปดูนะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับ ช่วงที่สองของเปิดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องเลยก็คือสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ด้วยไอเดียของคนไทยครับ สิ่งสำคัญคือจะต้องมีไอเดียแล้วก็จะต้องมีการนำเทคโนโลยีที่คุณเรียนรู้อยู่เนี่ยนะครับ มาประยุกต์ประดิษฐ์คิดค้น แล้วก็นำมาใช้งานได้จริงๆด้วย ซึ่งในงานนิทรรศการของสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีผลงานจากหลากหลายเลยที่ที่นำมาฝากกัน แต่ว่าวันนี้ผมหยิบที่ตัวที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นน้ำจิ้มเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมถึง สอง ผลงานด้วยกันนะครับ สิ่งแรกก็คือเจ้า Wi-Fi Control สำหรับ Monitor Data Wi-Fi เอ๊ะแต่ว่าแต่พูดถึง Data Wi-Fi มันค่อนข้างกว้าง แล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะเหมาะสำหรับใคร และจะเหมาะกับคนยุคไหน อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือมิเตอร์ไฟฟ้าไฮเทคโอ้โห พูดแล้วจะไฮเทคมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงของเปิดหน้าจอจะพาไปชมสินะครับว่าเอ่อสองตัวนี้มันมีคุณสมบัติและก็ความสามารถพิเศษอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เชิญครับในช่วงของเปิดหน้าจอ ผลงานเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของภาคเอกชนทั้งนั้นแหละครับ ดูๆไปอาจเหมาะกับอุตสาหกรรมบางจำพวก ซึ่งเป็นเฉพาะทาง และนอกจากช่วยลดสภาวะโลกร้อนตามกระแสแล้ว สิ่งที่สำคัญของการประหยัดไฟฟ้าที่ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงบุคคลทั่วๆไปคำนึงก็คือ การประหยัดงบประมาณในกระเป๋าครับ ก็เลยมีความหลากหลายความต้องการที่มุ่งมั่นพัฒนาสิ่งที่จะนำมาช่วยให้เกิดการประหยัดพลังงานไฟฟ้าอย่างเช่น นวัตกรรมฝีมือคนไทย ทางเลือกสำหรับครอบครัวยุคใหม่ในการบริหารการใช้ไฟฟ้าอย่างคุ้มค่าที่สุด นี่คือตัวอย่างผลงานของการประหยัดพลังงานที่เกิดขึ้นจากการใช้อุปกรณ์ไอทีโดยการใช้นวัตกรรมที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยครับ อย่างตัวนี้เป็นเครื่องมืออ่านข้อมูลจากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิการผลิต หรืออ่านค่าความผิดพลาดของเครื่องจักรในอุตสาหกรรมนะครับทำงานภายใต้รัศมีของระบบ Wi-Fi แถมยังควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยครับ เจ้าเนี่ยแหละครับ เขาตั้งชื่อไว้ว่า Wi-Fi Data Monitor and Sensor and Controller สามารถสั่งการจากเซิร์ฟเวอร์หรือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Wi-Fi เพื่อบังคับอุปกรณ์ เจ้าตัวนี้สามารถอ่านข้อมูลจากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการผลิต อุณหภูมิ ค่ากระแสต่างๆ ตามที่เรากำหนด มีข้อดีมากคือไม่ต้องเดินสายไฟระเกะระกะให้ยุ่งยาก เพราะทำงานภายในรัศมีของระบบ Wi-Fi ไงแหละครับที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือนเหมือนระบบอื่นๆ อย่างเช่น การควบคุมผ่านระบบมือถือสมาร์ทโฟน สำหรับการส่งข้อมูลเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์ มีอยู่ สาม เงื่อนไขใหญ่ๆ ก็คือ อย่างแรกต้องส่งข้อมูลจากการกดคีย์บนหน้าเครื่องนี้เท่านั้น อย่างที่สอง เซ็นเซอร์นับจำนวนตัวใดตัวหนึ่ง หรือทั้งสองตรวจพบการตัดแสงของวัตถุ และอย่างสุดท้ายคือตั้งให้ส่งข้อมูลได้ทุกๆ สิบห้า นาที แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่าจะนำไปใช้กับอะไร ส่วนตัวนี้เป็นมิเตอร์ไฟไฮเทคนะครับ สามารถแสดงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวัน โดยสามารถบอกจำนวนวัตต์จำนวนกระแสไฟฟ้าที่สำคัญครับ ในแต่ละเดือนคุณผู้ชมสามารถเห็นจำนวนเงินที่ใช้ไปในแต่ละตัวด้วยครับ สำหรับมิเตอร์วัดไฟไฮเทคนวัตกรรมฝีมือคนไทยนี้ ก็เป็นที่มาของอุปกรณ์วัดไฟไฮเทค เจ้าของเขาเล่านะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทก็มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาโครงการสมองกลฝังตัวหรือว่า Embedded ของสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งโครงการนี้ปีนั้นมีหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับการลดค่าความต้องการไฟฟ้า หรือค่าปรับเนื่องจากการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเฉลี่ยทุก สิบห้า นาที ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ต้องจ่ายค่าปรับมากจนน่าตกใจ คือประมาณ สาม สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟจริง สาเหตุที่สำคัญก็คือยังไม่มีเครื่องมือสำหรับตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าในโรงงานแบบเรียลไทม์นั่นเองครับ ดังนั้นบริษัทก็เลยพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถแสดงการใช้ไฟฟ้าได้แบบเรียลไทม์ขึ้น แล้วต่อยอดออกมาเป็นมิเตอร์วัดไฟสำหรับใช้งานในโรงงาน ซึ่งนอกจากจะสามารถลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากต่างประเทศแล้ว ยังเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมคุณสมบัติของมิเตอร์ ให้ตอบสนองความต้องการต่อผู้ใช้ได้ตรงจุดกว่าที่ทำจากต่างประเทศอีกด้วย เขาก็เลยอยากพัฒนาออกมาเป็นมิเตอร์วัดไฟไฮเทคสำหรับผู้ใช้ตามบ้าน โดยใช้ชื่อว่า Tronics Meter ที สิบ ที่มีความสามารถพิเศษในการแสดงค่ากำลังไฟฟ้าหรือว่าเจ้าวัตต์เนี่ยแหละครับ เพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวของการใช้ไฟฟ้าแบบสดๆทันต่อเหตุการณ์ คุณเชิดพงษ์เขาเล่านะครับว่าการเห็นความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์นี้ สามารถป้องกันการลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้ โดยดูจากค่ามิเตอร์ที่อ่าน ส่วนใหญ่ถ้าปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สำคัญ ยกเว้นของที่จำเป็นที่ต้องเสียบตลอดเวลาอย่างตู้เย็นแล้ว ค่าที่อ่านได้จะไม่เกินร้อยวัตต์ นอกจากนั้นยังทำให้ทราบถึงความผิดปกติของอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนที่ความเสียหายจะตามมา อย่างเช่น มอเตอร์แอร์ก่อนจะเสีย มีการดึงไฟสูงเป็นห่วงๆทุก ห้า วินาทีครับ เอาล่ะ ส่วนการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ติดตั้งได้ง่ายโดยนำมิเตอร์ไปแทรกกลางระหว่างฟิวส์หรือเบรกเกอร์ และสายที่จ่ายไฟเข้าไปยังจุดอื่นๆของบ้าน แล้วก็มีไว้ให้ผู้ใช้ดู จึงแสดงตัวเลขเป็นจำนวนเงินบาทต่อชั่วโมง แทนที่จะเป็นวัตต์เหมือนที่พนักงานไฟฟ้าดู สามารถแสดงจำนวนเงินและหน่วยไฟฟ้าตลอดเดือน โดยมีตัวเลขของเดือนก่อนเปรียบเทียบอย่างเด่นชัด ทำให้ประเมินได้คร่าวๆ แล้วก็เห็นแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าของเดือนนี้ว่ามากหรือน้อยเมื่อเทียบกับเดือนก่อน และสามารถส่งต่อข้อมูลเหล่านี้เข้าไปยังคอมพิวเตอร์ได้ ถ้ามาดูด้านความปลอดภัยครับ มิเตอร์นี้กินไฟน้อยกว่า สาม วัตต์ และเป็นแค่ทางผ่านของระบบไฟ ดังนั้นโดยตัวมิเตอร์เองไม่ได้สร้างภาระให้กับระบบไฟเดิม และไม่ได้สร้างอันตรายใดๆกับผู้ใช้ครับ เพราะตัวเปลือกของมิเตอร์เป็นพลาสติกไม่นำไฟฟ้า จึงปลอดภัยต่อผู้ใช้ แต่ถ้าต้องการการป้องกันในกรณีต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งฉนวนของสายสัญญาณที่วิ่งรวมกับสายไฟอื่นๆ อาจจะชำรุดได้ แนะนำให้ใช้ระบบไร้สายแทน โอ้โห เห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีนี้กันแล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนคงอยากจะรู้พฤติกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน รวมถึงพฤติกรรมการใช้งานของตัวเองใช่ไหมครับ เผื่อว่าบิลค่าไฟเดือนนี้จะไม่สูงแบบทำลายสถิติแทบทุกเดือน
เป็นเราเรากำลังแสดงให้เห็นว่าไอเดียอย่างเงี้ยมันเป็นจริงแล้วใช่ไหมครับ ในการทำเป็นเรื่อง product ที่ไปใช้งานกับลูกค้าจริง ๆ ในอนาคตเนี่ยก็ บนพื้นฐานเงี้ยมันทำให้เห็นแล้วว่าได้ใช่ไหมครับ ต่อไปก็อยู่ที่อยู่ที่รูปลักษณ์อยู่ที่ราคาอยู่ที่คุณสมบัติที่ลูกค้าอาจจะต้องการมากขึ้น หรือแตกต่างจากนี้ อันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ
และที่สำคัญครับคือช่วยให้เห็นนิสัยหรือพฤติกรรมของอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านว่าตัวไหนกินไฟมาก ตัวไหนกินไฟน้อย รวมถึงเห็นการกินไฟในสภาวะต่างๆอีกด้วย เช่นการปิดทีวีแบบใช้รีโมทหรือแบบกดสวิตช์ปิดที่หน้าจอ หรือการดึงปลั๊กออก ทั้ง สาม วิธีนี้กินไฟเท่ากันหรือว่าต่างกันยังไง อย่างในงานนิทรรศการได้มีกูรูจากผู้นำแห่งนวัตกรรมจากแดนประดิบอย่างญี่ปุ่นครับมาร่วมกระตุกแนวคิดดีๆให้กับเหล่าผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
หลังจากนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะมาโปรโมทนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ <coughs> ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยนะครับ อย่างอย่างที่เราก็คงทราบนะครับ แนวโน้มต่อไปในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะไปที่ automation มากขึ้น เพราะฉะนั้น ไอ ที จะขึ้นมามีบทบาทมากขึ้น นะครับ แล้วกระบวนการที่นำเอา ไอ ที มาใช้ในเรื่องของการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ หรือเพิ่มผลิตภาพในกระบวนการผลิตเนี่ยจะช่วยลดนะฮะค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนะครับ รวมทั้งทำให้ เขาเรียกอะไรนะฮะลดของเสียได้เยอะนะครับ ลด waste ต่างๆนะได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิด นะครับ
อื้อหือเป็นยังไงครับ นี่ก็คือผลงานตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียของคนไทยที่นำมาผลิต ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกันไปแล้ว นักศึกษาที่เรียนตั้งแต่ระดับอาชีวศึกษา ไปจนถึงอุดมศึกษาที่เรียนโดยเฉพาะทางด้านอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับ ได้คิดค้นแล้วก็นำผลงานเหล่านี้มาโชว์อันให้เห็นไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในงานนี้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างในการนำไปประยุกต์ใช้งานต่อนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยฮะเขาได้เป็นผู้หนึ่งที่ได้ผลิตคิดค้นพวกนวัตกรรมเหล่านี้กันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วผู้ใช้ตามบ้านนะครับก็นำมาประยุกต์ใช้เช่นเดียวกัน ถามว่าสิ่งที่แปลกที่สุดในในตัวมิเตอร์ไฟไฮเทคเท่าที่ผมลองทดสอบดูนะครับ ก็พบว่าการที่เราจะคำนวณกระเป๋าสตางค์เนี่ยในการจ่ายไฟแต่ละเดือนใช่ไหมครับ ปกติแล้วเราก็คง น่าจะประมาณการกันไว้จากพวกกระแสไฟดูจากกำลังวัตต์มิเตอร์ที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือว่าแอร์ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนและจะคิดว่าปกติแล้วคืนคืนหนึ่งเนี่ยนะครับเราเปิดแอร์ตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้าเวลาคุณนอนหลับเนี่ยตกแล้วเฉลี่ยเดือนหนึ่งจะประมาณเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่คุณสมบัติด้วยแต่ว่าเจ้ามิเตอร์ไฟไฮเทคก็น่าจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถที่จะไปคิดคำนวณเงินได้จริงๆด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เองทางมอกหรือทางสถาบันไฟฟ้าก็ได้มา สรุปแล้วก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวหนึ่งในการคิดคำนวณแต่ว่าคร่าวๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับค่า เอฟ ที ด้วยค่า เอฟ ที หรือว่าค่าผันแปรไฟฟ้าที่ทางการไฟฟ้าเขาได้ออกมากำหนดว่าแต่ละเดือนนั้นจะอยู่ที่กี่สตางค์กี่สตางค์ต่อหน่วยนะครับจริงๆเราแค่ป้อนตัวเลขนี้เข้าไปในตัวมิเตอร์ฉะนั้นมันก็จะปรับค่าเงินบาทกับค่าวัตต์กำลังหรือว่ากำลังไฟตัว power เนี่ยครับให้สมดุลกับสถานการณ์ที่เราได้แล้วในการติดตั้งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ติดตั้งยากแต่ว่าคนที่ติดตั้งจะต้องมีความรู้ความสามารถทางด้านการต่อไฟจริงๆแล้ว ควรจะให้ช่างที่เขามีความรู้ความชำนาญทางด้านไฟฟ้าในบ้านของท่านนะครับมาติดน่าจะดีกว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าบางอย่างก็ได้วางจำหน่ายในท้องตลาดก็มีราคาก็อยู่ที่หลักพันบาทนะครับแต่ก็ถ้าจริงๆแล้วถ้ามารวมเฉลี่ยกับการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับส่วนอีกตัวหนึ่งในงานเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องทางด้านอุตสาหกรรมจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเครื่องกลึงอุปกรณ์ที่สามารถโชว์ค่ามิเตอร์ ไฟฟ้าแล้วก็มิเตอร์ทางด้านการป้อนค่า Input โดยเฉพาะตามอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเวลาเขานำพวกเครื่องเหลวหรือว่าสารเคมีก่อนจะนำไปหล่ออย่างเช่นหล่อพลาสติกแล้วกันผมยกตัวอย่างง่ายๆเพียงแค่นำสารพลาสติกเนี่ยเข้าไปจากมิเตอร์ตัวนี้มันก็จะจับพอจับค่าได้ปั๊บ ตัวนี้ก็จะสามารถอ่านค่าว่ายังต้องใช้ เวลาเท่าไหร่ใช้การคำนวณมากน้อยขนาดไหนจริงๆแล้วอุตสาหกรรมนี้เหมาะมากเลยโดยเฉพาะทางด้านเครื่องกลที่จะนำมาใช้แน่นอนว่าจะเป็นแนวคิดที่จะต้องต่อยอดกันต่อไปเพราะว่าที่ผ่านมานั้นบรรดาภาคอุตสาหกรรมมักจะใช้สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้านำเข้านะครับจากไต้หวันจากเยอรมันจากหลายประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นก็มีนะครับแต่ว่า ตัว นวัตกรรมเหล่านี้นะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าจะนำไปใช้ต่อได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการที่มีต้นทุนสูงเนี่ยสามารถหั่นหรือว่าลดราคาในการจ่ายต้นทุนไปได้จริงๆอย่างไม่มากก็อาจจะได้น้อยนะครับแต่ว่าแนวคิดนี้บางอย่างก็ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงเพราะว่ามีราคาค่อนข้างแพงแต่แน่นอนครับว่าแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าในบ้านเราก็น่าจะลดลงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความต้องการใช้มากขึ้นแต่ว่าดูเหมือนว่าการนำเข้าการส่งออกพวกสินค้าเหล่านี้นะครับก็อาจจะทำให้สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั้นคงจะต้องมา คิดคิดค้นกระตุ้นการใช้งานกระตุ้นการประหยัดพลังงานนะครับอย่างล่าสุดทางการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเองก็ได้นำประหยัดไฟเบอร์ห้าใช่ไหมครับมาเป็นตัวอย่างอย่างเช่นหลอดไฟฟ้าตามถนนหนทางก็มีออกมาให้เห็นเป็น หย่อมๆนะครับ อย่างบางที่เปลี่ยนแล้วหลอดไฟจากสีเหลืองก็เป็นหลอดซีนอนไฟสีขาวประหยัดพลังงานมากขึ้นกินไฟน้อยลง และให้คุณภาพกระแสไฟที่ค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับที่นำให้คุณผู้ชมดูนะครับ แล้วก็น่าจะฝากเอาไว้กับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีแนวคิดไอเดียในการผลิตคิดค้นนวัตกรรม อยากเก็บไว้ส่วนตัวนะครับนำออกมาปล่อยของดี เผยแพร่ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่ทำให้คนไทยโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นหลังในอนาคตเนี่ยต่อยอดต่อไปได้ก็ได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Biz Connect ในช่วงของเปิดหน้าจอกับผมต๊อบวุฒินันท์นาฮิมในทุกๆวันพุธนะครับ ก็จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันพุธเช่นเดียวกันตลอดสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมพร้อมทีมงานทุกคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามเปิดหน้าจอจะมีอะไรมานำเสนอในแวดวง ไอ ที รวมทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ วันนี้ผมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ